น้าเบียร์88สวัสดีครับ วันนี้นะมีคันเบ็ดนะครับ มีถุงใส่ให้ด้วยเห็นไหมความยาวเมตร80นะครับเมตร80ก็เป็นคันเอเรียน UFO เดี๋ยวมาดูหน้าตาของคันกันดีกว่านะมีทั้งเบสมีทั้งสปรินต์นะครับมาดูหน้าตาของคันกัน นะ นี่อันนี้เป็นคันสปรินต์นะ2ท่อนแบบนี้เลย2ท่อนแบบนี้เลยนะครับต่อกลางแบบนี้นะ นี่ เห็นไหม ดูความสวยนี่ท้ายก๊อกท้ายก๊อกนะครับแบงค์ ตัวแบงค์เนี่ยเป็นลายอะไรลาย Kevlar ทั้งคันนะ ตัวแบงค์จะเป็นลาย Kevlar ทั้งคันเลยนะครับเห็นไหม งานดีครับงานดีเล็กๆสวยๆเวท825เวท825นะครับ825กรัมนะครับสวยมากดูดิ นะลายยันท่อนปลายเนี่ยดูนะเห็นไหม นะครับเป็นลายยันท่อนปลายเลยโทษทีมีลายอยู่แค่นี้มีลาย Kevlar อยู่แค่นี้นะ แค่นี้เลยแค่ท่อนล่างโทษทีโทษทีโทษทีท่อนปลายจะไม่มีลาย Kevlar นะครับท่อนปลายจะไม่มีลาย Kevlar นะท่อนปลายก็จะเป็นลายแบงค์ปกติเลยถามว่าเหนียวไหมเหนียวตีดี ตีดีแน่นอนครับตีดีแน่นอนนะฮะนะตีเหยื่อปลอมเนี่ยไม่ต้องพูดเลยนะครับราคาก็ค่อนข้างประหยัดนะมี เริ่มต้นที่เท่าไหร่นะ6 ฟุต400 บาท6 ฟุต400 บาทนะครับ นะสั่งซื้อใน TikTok ส่งฟรีมีปลายทางนะครับแต่ถ้าสั่งซื้อที่อื่นมีค่าส่งนะสั่งซื้อใน TikTok ส่งฟรีมีปลายทางนะครับนะ400 บาทเนี่ยครับ ถ้าเป็นเบสเนี่ยเบสมีอันนี้เมื่อกี้ก็มีนี่หว่าตัวนี้มีตัวเกี่ยวด้วยตัวนี้มีตัวเกี่ยวตรงนี้ด้วยนะเบสสปินมีหมดนะตัวเกี่ยวเนี้ยนะถ้าเป็นคันเบสเนี่ยนะครับจะมีแค่6ฟุต
นี่ไงเบส
จะมีแค่6ฟุตนะครับถ้าเป็นสปินจะมี6 7 8นะครับจะมี6 7 8 ฟุตนะครับใครสนใจนะใครหาคันตีปลอมราคาไม่แพงนะ400 บาทบอกเลยว่า ดู ถอยหลังมันหน่อยให้เห็นเห็นไหม
เห็นเห็น
อ่ะเนี่ยดูตอนเคาะเป็นไงโคตรนุ่มอ่ะตีแบบนุ่มๆเลยนะตีแบบนุ่มๆเลยนะแจ๋วจัดเลยนะครับตัวนี้ นะสวยครับสวยราคาไม่แพง จัด ได้เลยสั่งซื้อได้เลยนะราคาไม่แพงกดนี่ตะกร้าเหลืองๆหน้าคลิปได้เลย